ครับก็สวัสดีครับอยู่กับน้องนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วครับ คลิปนี้จะพามาดูรถ ต้อมเมาความครับว่าวนท่อ อาการเป็นยังไงครับ ระบึนเลยเนาะวะ
ได้แท้หมดเยี่ยอ่องร้อยเลย
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ แฟด3ครับ เหมือนจะสนั่นดีครับ นี่ครับวนเต็มลำเลยครับนี่ แต่ไม่ใช่เลดนะครับ แบบธรรมดานี่นะครับแต่ว่าสุดเลย นี่ก็กำลังจะ ยกหัวทำไมเนี่ย
ถอดเครื่องออก
ฮะ
ถอดเครื่องออกรถ
ทำมายกหัวเช็คเครื่องนี่มึงบ้าแล้วเนี่ย
หัวถอดเครื่องออกนะ รถแรงเกิน
นะครับมีบริการน้ำดื่มกาแฟนะฮะ
ไม่รู้เป็นไรอ่ะทำท่อมาแล้วมันคันเร่งมันอ่อนน่ะมันลั่นนะครับ
ใช่ไหม อุ้ยอยากฟังเสียงอ่ะ
มันแป๊ดอ่ะครับ ฟังไม่ได้
อู้ ดูครับพี่น้อง
กินอะไรดีวะตัวแกผมรวยครับผม
หนวกบดตู้อังจะหน่อย
วนน้อยๆเองครับเนี่ย
เราเอากาแฟครับ ที่ไหนทางนู้นเขาเหยียบคูคืนวะ เอ้า
ดังไม่เท่าคอยนะ ของคอยนี่อย่าให้ขึ้นถนน
นายอยากฟังเสียง
เพราะอะไรนะเด้ เป็นไปสอง
ถอดเครื่องรถเราต้องออก
ไหนอยากฟังเสียงไหม
เมื่อคืนเป็นไร
ใคร เป็นไร ฟังเสียงหน่อย
เฮ้ย
เยอะครับ
หัวเชื่อวะ
หัวเชือนจะเติมหัวเชือน สักนิดดิสักนิดสิ โอ้ ไม่ตกใจหมดว่ะ โอ้ เสียงไหม
ไม่ดังครับ
ว่าเสียงยังกับโคอันนั้นเลย
อยากดัง
พอแล้วพอแล้วดับไปเดี๋ยวอื่นตื่น
เล่นลั่นทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ไอ้ใหญ่กว่า
นู่นรถมานู่นเลย
ตายไอ้นู้นเนาะไอ้ตัว ทำคนอื่นใส่3 นิ้วครึ่ง
ว้าเสียงมันใหญ่จนเลย
เสียงใหญ่
แก๊สแก๊ส แก๊สไฟแก๊ส
มันตาเปรงขาบึ้นเลย
เออ
ไม่ยอมตื่นนะครับต้องมาปลุก
ใครพี่เล้านะ
นอนสบายจัด
โอ้
ก็ผมขยันนะครับ
เอ๊ะเขาล้างมาจนพลาวเลยครับนี่ กี่วันเนาะ สมีคืนครับ
อะไรคือไม่คืน
เลอะเปื้อนหน่อย อันนี้กี่พันนี่ ฮะ
ทั้งหมด 6,000 อ่ะปลายด้วย
ปลาย 3,000
3,800
ค่าวน 3,000
ค่าทอดนี่โทษได้เลยเท่าไหร่
ทั้งหมด 6,000 เท่าไหร่นะ
6,000 เป๊ะเลย เขาลดให้ 6,100 แต่เขาลดให้เราเนี่ย
อันนู้นตื่นมาบนอะไรนะ งุงงิงงุงงิงงุงงิง ครับตอนน้อยตื่นมาก็ ล้างหน้าแล้วครับ เดี๋ยววันนี้แปลกๆหน่อยนะ
ขนาดนี้เต้นสองอิสราเอล
เต้นี่เตรนะฟลอนี่ ตุ้ยน้องมาเจียนครั้งดิ
เฮ้ยขี้เกียจบอกเองที่ไทยจ้องที่อยากได้อยากขับอะไรรถท่อใหม่
ใช่ไหม
อะไร
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเมียนเพนเลย เดี๋ยวดูจานเราครับ
ว่า ไอ้คันโน้นไม่ลงจากรถนะสตาร์ทเลย
ไหน
มาใหม่
ใครมาไหม
นู่นแล้ว
รถใคร ฮะ อ๋อ ไอ้คันนี้เห็นวิ่งอยู่กับ เจหนึ่งอ่ะ
นี่นะ
เออ
กับบอยพามา
ที่เหมือน นั่นแหละ
เรานอนเด็ก
อุ้ยมาใหม่หนึ่งคันใช่ไหม เออนั่นแหละคันนั่นแหละเห็นแล้ว ผมเคยเห็นแล้ว โอ้ยลืมเอาผ้าออกด้วย ตุบ
ลองดับแล้ว
ดับไปนงหูจน
เนาะ ผ้าลงครับเป็นผ้าลง
เออกินขาดอ่ะ
มัน ทำไมเขาฮิตใส่
อุ้ย โดเรมอนเสียงสะออดอ่ะ นี่ จะตึงโซ่ใช่ไหม เหมือนจักรยานอะ
หย่อน
โซ่หย่อน
ต้องให้กินแคลอรี่นิดนึง
มันหิวแล้วเนาะ
เฮ้ยล้วงไปแล้วงูกัด
ไปดูตาน้อยดีกว่า ตื่นเช้ามาก็ตาน้อยนะครับเป็นคนที่ตื่นเช้ามากครับตอนเช้านะ ตี 4นี่แกตื่นแล้ว คนแก่ครับเพราะแกนอนไม่ค่อยหลับหรอก โอ้กำลังคุยรายการไม่รู้นะ ไม่เอาดีกว่าไปนู่นดีกว่า ไปดูรถร่วมคันใหม่ครับ เมื่อคืนคันไหนมาตี 4ตี 5เนี่ยฮะ คันนี้บ่
คันไหนมาก็เรื่องผมวะ
บ้า พูดงี้ไหม
เอ้ยจับ
พี่จับดิพี่จับดิ
จับเครื่องใน
จับดิ
เครื่องนั้นแหละ
จะมากินปุ้งสตาร์ทรถพรึไหมหนู
เออก็นั่นแหละใช่เดาให้ก่อน
คันไหนคันไหนสัมภาษณ์นะครับคันไหนมา โอ้ยผมได้ยินนะตี 4ผมตื่นมาผมปวดท้องอ่ะผมอยู่มาข้างเรือ
สองคันนี่เลย
ไม่มาทั้งสองคันเลย พร้อมกันเลยไล่ตูนกันมาเลย
จะได้ยินแต่เสียงรถมาจอด
รู้ผมอยู่ข้างพลือทางนู้นเลยผมนั่งแอบดูอยู่
ก็ผมตื่นเช้าผมมาทำงานนี่ก็ผมนอนบ้านมันไม่พีด
เมื่อคืนไปนอนบ้านใคร
นอนบ้านแฟนพี่แล้วเนาะ
ผมขอสัมภาษณ์หน่อย
ไปดูอีกี้
จะไปขี้ก็ไปขี้เดินถือโทรศัพท์นั่นแหละ
ไปดูอีกี้มันนอนหมอบอย่างนี้
เมาเหรอ
เมาบ้านแล้วมันนอนหลับหมอบอย่างนี้
เอ๊ะ กี้ไหนไม่รู้จักมั้ง
กี้ ไอ้ตั้มกู พี่ส่งอันนั้นให้เองเลยไม่เหรอ ส่งเฟซอะ
ซ่อมเพื่อกาแฟดีนะ
เออ
ถ้ารุ่นซ่อมเพื่อกาแฟดีนะ
ส่งให้มึงแล้วไม่ใช่นี่
ยัง
นุ่งกาแฟของตอมเนียน
นี่มาร์เก็ตมาตะต้องมาลงเรียนเลย เวียมดเราจะเรียนได้เวียมเบอร์เรียนผม
เนี่ยครับ
เองทักพี่มาเลย
มาด้วยกันครับสองคันนี้